อย่าคิด ใช่ไม่ให้ความคิดเกิด วิธีไม่ให้ความคิดเกิดคือเกาะลมเข้าไว้ เกาะลมเข้าไว้คือเกาะกาย จัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ มันบนไปตั้งในสี่ที่พระเจ้าให้ตั้งยึดไว้ยึดไว้หนึ่งที่ยึดให้แน่นเลย กายคตาสติยึดให้แน่น ปุ๊บอย่าให้ไปสร้างการเกิดอีกสามที่ เมื่อไม่สร้างการเกิดสามที่พอกายพังปั๊บเนี่ย วิญญาณจะไม่มีที่ตั้ง เมื่อวิญญาณไม่มีที่ตั้งกายพังวิญญาณไม่ปรากฏที่ใดไม่มีนามรูปที่ใดไม่มีวิญญาณเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ โยมจะได้สภาวะของอสังขตาธาตุคือนิพพานเนี่ยในทันทีเลย พระเจ้าจึงบอกถ้าใครไม่ลืมเอาจิตอยู่กับกายคนนั้นต้องได้นิพพาน ได้อมตะ เนี่ยตรัสยันแค่เนี้ยบรรทัดเดียวแค่นั้นนะ กายคตาสติ อันชนเหล่าใดไม่หลงลืม อมตะ ชื่อว่าอันชนเหล่านั้นไม่หลงลืม นึกถึงลมให้ได้อยู่กับลมแนบกับลมให้ติด ตายคาลมไปเลยคนคิดมากนั่นเองปล่อยจิตออกจากกายก็คือไปคิด นั้นถ้าโยมคิดเยอะคิดมากโยมก็แก่เร็ว ตายง่าย นั่นเหมือนกัน ถ้าโยมปล่อยให้คิดไปไม่กลับมานี่เลยนะกายโยมต้องตาย กายต้องดับ หลักการไม่มีอะไรอย่าคิดเยอะ นะ คิดมาปุ๊บก็วาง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 ทิ้งอยู่กับลมเข้าไว้ นั้นพระเจ้าบอกเธอต้องรู้ว่ากายนี้มีวิญญาณครอง อยู่ได้เพราะวิญญาณ ดังนั้นกายดำรงอยู่ได้ด้วยสองส่วน หนึ่งวิญญาณสองอาหาร กายไม่มีอาหารก็ตาย กายมีอาหารไม่มีวิญญาณครองก็ตาย สองส่วนนะ ดังนั้นเอาจิตอยู่กับกายถูกที่สุด นะพระเจ้าบอกให้รักษากายไว้ เปรียบเหมือนเรือนที่มีหลังคามุงดีฝนตกลงมาตัวเรือนไม่เปียกแฉะ ไม่มีอะไรที่เราจะห่วงแม้ชีวิตก็ให้ อยากฆ่าก็ฆ่าไปสิ อยากเอาชีวิตก็เอาไปสละ พระเจ้าจึงบอกอะแม้คนจะเอาเลื่อยมาเลื่อยเอาไว้เธอเป็นสองท่อน เธอก็ไม่มีจิตคิดประทุษร้าย ไม่เปล่งวาจาชั่วหยาบ ให้เจริญเมตตามีบุคคลนั้นเป็นอารมณ์ เห็นไหม เพราะนี่ไม่ใช่ของเรา ทำอะไรก็ทำไป นั้นเราก็วางไปเลยเรื่องนี้ เรายังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมก่อน แล้วใช้แผ่เมตตา แผ่เมตตานี่ได้ทุกสรรพสัตว์หมด นะการเจริญเมตตา แม้ชั่วสูดดมของหอม มีอานิสงส์มากกว่ารักษาศีลห้าอีก ความดีที่ทำง่ายที่สุดคือทิ้งอกุศลให้จบในใจ การพยาบาทเบียดเบียนไม่มีณเวลานั้นหรือนิวรณ์ห้าไม่มี จิตโยมพร้อมจะแผ่เมตตา ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยไม่ต้องไปวิ่งทำบุญอะไรที่ไหนนี่บุญอยู่ตรงนี้ทิ้งอกุศล ในใจ เป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง